อี พี สองครับ ครั้งที่ครั้งที่ครั้งที่ยี่สิบสี่วันที่สิบห้าครับ number หนึ่งสองศูนย์ อี พี สองเมื่อกี้สวดถึงบทที่สิบเอ็ดครับ นี่เริ่มบทที่สิบสอง อี พี สองนะครับ ชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวาหานังจตุสัจจะพรังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธังอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตเกเตมุนิส มุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโรหะทะเยโมเอภะหะหะทะเยเมอนุตุโธสาริปุตโตทักขิเนโกนทัญโยปิภาคัสมิงโมคนาลาโนจะวามะเก ทักขิเนนะ สะวะเนไมหังอาสุงอนัทธราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิปิติหิคัสสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโต ปุนิปุงคะโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสินาสิปฏิปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุมาโลจะอุปาลีนันทสีวรีเทราปัญจอิเมชาตานะราเตติรกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชินาชินะ ชินะสาวกาเอเตเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาจรันตาสีระเตเชนะ อังคะมังเคสุสัทธิตา ทะระตะนังปุตระสีอาสิทักขิเนเมตตาสุตตะกังทะชังคัง ปัจจโตอาสิวาเมอังคุมาระกังขันธโมปารามิปาลิตัญจะอานาลิจะสุตตะกังอากาเสจะทะนังอาสิเสสาปการสันทิตา ชินานา นาวระสังยุตตาสัปปการะลังกตาวาวาตปิตาทัสสัจจาตาภาพาหิรัตยตุปัตถวาอเสสาวิยังยัน วินะยังยันตุอานันตชินะเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสทาสัพพะพุทธปัจฉเล ชินาปัจฉละยมัตถิวิวิหารันตังมหิตะเล สทาปะเลนตุมังสัพสัพเพเตมหาปุริสภา อิเจวะมันโตสุขโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปริโตจรามิชินะปัจฉเลติ บทที่สิบสองครับพาหุงสหสถินิมิตทาสาวุตังคิเลเมขรังอุทิโมฆะสะเนมารัง ทานาทิธัมมะมะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกะมะพิชุตสัพพะรติงโคสัมปนาสวกมัคขทะยักขังคันตีสุนันตวิชินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาคาคิลิงคชวรังอิติมัตตภูตังทาคาวกิจามะสนีวะสาธุนันตังเมตัมบุเสวิชินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุขิตขัตมะหันสุธานันตังทาวันติโยชนะปะถังกุมาละวันตังอินที อิทีสังขมัตตโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวากัทมุทารังอิปังคัพพินิยาจิตจายะทุกทะวะจนังชนะกาเมยเจสันเตนะโสวินาโสมะวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิสัจจวิหายะมติสัจจกวะทะเกตุงวาหาพิโลปิตนัง อติทันภูตังปัทธาปชีรชิโต ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินันโทปะทะนะพุชะคัง วิพุทธังมหิติงปุเตนะเถระพุทธเคนะทะ ทะมาปยันโตอิทูเทวะ สะ วิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เนาะคะ ทุกขหะทิติพุชเคนะสุภหัตถังพมมังวิชุติภกาภิกานังญาณคะเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภมัง ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชาระมังอัคระคถาโยวาจโนทิสเนสารเตมตันทีหิตวาเนกวิชินาจุปตาวานิโมขังสุขังอธิเมยัง นะโรสปัญโยมหากรุณานิโกนาโถหิตายะสัพพปานิปุเรนตวาปารมีสัพพาปัตโต สัพโพมุตตมังเอตะเอเตนะสัจจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชะยันโตโพธิมูเลสกายนังนันทิวัตโนเอวันตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตะปัตลังเกสีเสปะทะปะทะวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคัมปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุภาปติสุภะสุปปภาตังสุมุทิตังสุขโนสุมุทุโตจะสุทิยังพมจาริสุ ปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขิณาปทักขิณากตวานะลาปันตเถปทักขิเน ภาวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพานุภาเวนัสทธาโสถีภาวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัทธธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภาวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภาวันตุเต บทที่สิบสี่ครับยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะ พระวันเตปุจิตาโสถิงกโรนเตถาวิหามันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสามิตาทานปฏิอุปกาสกามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปนะภูตาสุขิ สุขิตาภวันตุเตชะระพุทธาเยปิจะอัฏฐสัมปวาสัสเสทะจาตาอัฏฐโวปกะปาติกา หมอข้าเงี้ยวนี่ นิยานิกังธัมมวรังปัจจะ ปฏิจจะเตสัพเพปิทุกัสสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคราสังโฆโหนตุสมโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหหิรักขตุสัพธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปานุเยยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนติสัพเพปิปานิโนพุทธสารเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสันตานังสมิทธังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตระจังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะจังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าครับ ทุกขปตตาจะนิทุกขาพยปตตาจะนิพยาโสกปตตาจะนิโสกาโหนตุ โหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวาตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัมเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิตัปปะ สัม สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายังสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนติคันจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตา ปกานัจจะยังพระรังอรหันตา ตานัจจะเตเชนะรังรักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหกครับ โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัทธธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญสาธุ เสร็จเรียบร้อยครับ